มาแล้วครับขบวน 535 นะครับ กำลังจะผ่านสถานีท่าพระ 10:20 น.นะครับ มาสายนะครับวันนี้ขบวน 535 ตอง 5 ก็ยังไม่มานะครับตอง 5 ยังอยู่แถวช่องสำราญอยู่เลยนะครับวันนี้ ยังอยู่อีกไกลนะครับ ไปแล้วครับขบวน 535 CSR 5102 นะครับ คือเปลี่ยนหัวกับ 559 นะครับความจริงทำ559 มานะครับ 5102 น่าจะไป ไม่รู้จะไปเปลี่ยนหัว กันที่ขอนแก่นอีกหรือเปล่านะครับ